สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับครัวโฮงกะหล่ำนะครับ อันนี้เป็นตอนที่หนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนู ต้มยำหัวปลากระพงนะครับ หัวปลากระพงนี้ไปซื้อที่แมคโครมานะครับ นี่ สี่สิบเก้า บาทนะครับ มาดูวัตถุดิบ ที่เราต้องใจกันเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยหัวปลากระพง ข่าจะไคร้ใบบะขูด บะเขือส้ม หอมหัวหลวง ต้นหอมผักกระปืน บะนาว น้ำปลา พริกแต่อันนี้บุบๆหน่อยนะครับ รสดี แป้งหวานนะครับ หรือว่าผงชูรส เกลือ พริกแห้งจีนะครับ อันนี้เอาไว้ใส่ตอนมันสุกแล้วนะครับ หอมดีนะครับ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยตั้งหม้อขางเปิดแก๊สนะครับ ใส่น้ำลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็รอน้ำปุ้งนะครับ ประมาณสองนาทีเร่งแก๊สแห้งๆนะครับ น้ำปุ้งแล้วก็ใส่จะไคร้นะครับ ใส่ข่าลงไป ใส่ใบบะคูด แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นเล็กน้อยนะครับ ใส่ลงไป ซุปไก่ก้อนต้มยำนะครับ นี่พอน้ำปรุงแล้วก็ใส่ปลาลงไปเลย โอ้อันนี้สีท่าน้ำจะน้อยไปแล้วนะครับ เติมหน่อย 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 หลังจากน้ำปรุงแล้วกันนะครับ ใส่รสดีลงไป ใส่น้ำปลา น้ำมะนาว ปรุงรสตามใจชอบได้เลยนะครับ พริกแต้บุ๊บนะครับ หอมหัวหลวง แล้วก็บะเขือส้มนะครับ ใส่ลงไป รอน้ำมันปุ้งแหมหน่อย โกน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 แหมหน่อยนะครับ นี่พอมันปรุงแล้วใกล้สุกนะครับ ใส่ต้นหอมผักกระปือลงไป ตามด้วยพริกแห้งจีนะครับ นี่ แล้วก็โกนโกนเห็นหน่อยนะครับ นี่สุกแล้วนะครับ เราก็จะได้ต้มยำหัวปลากระพง โอ้โหกับเราแมลงนี่เหมาะขนาดนะครับ ก็ลากันไปในวันนี้นะครับ ขอฝากทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ขอช่วยกันนะครับ กดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดติดตามช่องตัวเองนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ คลิปหน้าเราจะทำเมนูอย่างกันนะครับ ขอฝากติดตามกันตัวเองนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ